Okay. Good morning. Today we have to cut the bush around the swimming pool. It's being too big. It's growing very good, but it's too much. It's growing too high up. Yeah. I have to cut sometime.
มาเบิ่งพ่อใหญ่ตัดต้นไม้รอบสระเด้อจ้ะ นี่มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ด ต้นไม้รู้สึกสิต้นใหญ่แล้วก็มันหล่นลงสระ เราก็มาตัดมาทำความสะอาด แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ลงว่ายดอกจ้ะ อากาศมันเริ่มสิเย็นเย็นแหน่ น้ำก็เป็นหนาวๆ เย็นๆ ก็เลยบ่เล่น เบิ่งพ่อใหญ่ตัดต้นไม้ ลาวก็หาแนวเฮ็ดเรื่อยแหละพ่อใหญ่นี่ อยู่ว่างๆ ลาวอยู่บ่ค่อยจะอยู่ว่างๆ หาแต่แนวเฮ็ด ก๊อกๆ แก๊กๆ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ วันว่างว่างซุวันนะ วันว่างว่างทุกวัน เพราะพ่อใหญ่ลาวเกษียณแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดก็อยู่บ้าน เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ก๊อกๆ แก๊กๆ เล่นไปติ เบื่ออยู่บ้านก็ออกไปเที่ยวเลาะเที่ยวแถวนี้ แถวบ้านนี่แหละ สิพาพี่น้องไปเบิ่งผัก ผักข้างบ้านที่ปลูกไว้ ว่าเหลือหยังแหน่ ตอนนี้ก็จะเหลือผักชี ผักชีก็เก็บกินแหน่ทุกมื้อ นี่ลงใหม่คือพอกินผักกาดหมดแล้วก็เลยเอาพริกมาลงจ้ะ พริกมาลงค่ะ มะเขือเทศนี่ กล้าเบี้ยแล้วมันหลงเกิดก็บ่ได้ถอนออกหมด เหลือสองสามต้นฝั่งนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็มะเขือ มะเขือเปราะมาลงจ้ะ มะเขือ มะเขือเปราะมาลง พริก กินบ่หมดดอกค่ะจ้ะ หาปลูกไว้ซื่อ อันนี้ก็เป็นแตงกวา แตงกวา ก็กินไป เก็บกินไปหลายแล้วจ้ะ นี่เหลือหน่วยใหญ่ มื้อแลงนี่แหละสิเก็บ อยู่สองคนก็กินบ่ทัน แจกเขาแหน่หยังแหน่หมู่นั่นล่ะจ้ะ ว่างๆ อันว่าแต่แตงกวามันสิหน่วยน้อยเนาะ แม่นตัวพี่น้อง มันหน่วยบักใหญ่ เห็นไหม นี่ เบิ่งดีๆ นี่หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ ตาย กินบ่หมด เก็บสองสามมื้อเก็บหน่วยหนึ่ง ตัดกินมื้อละหน่วยกับพ่อใหญ่ มันมีคนกินอยู่สองคน สองเฒ่าตายาย ต้นดอกไม้ ดอกมันหล่นใส่สระพ่อใหญ่ เราก็เลยหาตัด ตัดออก ทำความสะอาด บ่ค่อยลงเล่นหรอกจ้ะช่วงนี้ น้ำมันเย็น เป็นคนขี้หนาว หนูก็เป็นคนขี้หนาว เดี๋ยวจะไปพาเบิ่งผักอยู่ฝั่งนู้นว่าจะเป็นจั่งไหน ผักอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นจั่งไหน ใหญ่บ่ อันนี้ก็เป็นมะเขือฝั่งนี้ เขือ อีตู่ แมงลัก บักหุ่งมีสามหน่วยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกะเพรากำลังเกิดกับโหระพา อันโหระพา ว่าจะกินกับข้าวปุ้นนะจ๊ะ อันนี้กำลังจะเริ่มเอาถั่วมาลง ถั่วมาลงใหม่นะจ๊ะ อัปเดตว่ามะเขือเทศว่าเป็นจั่งใด สิให้ว่ามะเขือเทศเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นจั่งใด เริ่มมีหน่วยแล้วจ้ะ หากบ่ทันสุก หน่วยดกๆ เด้อพี่น้อง ดก แต่ยังไม่สุก รอมันสุกติ อันนี้ก็คะน้า หว่านลงใหม่ค่ะ เก็บกินไปเรื่อยค่ะ บ่ทันใหญ่ดอก เก็บเบี้ยมันกินแหน่หยังแหน่ มันหลาย เบี้ยมันหลายพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ว่าบักเขือเทศเริ่มหน่วยใหญ่แล้ว หากบ่ทันได้สุก บ่เคยพ้อบักเขือนี่จั่งใดใบใหญ่แฮงแท้พี่น้อง บ่ได้ไปข้างนอกจ้ะ อยู่บ้าน ก็เลยเฮ็ดวิดีโอ บรรยากาศอยู่บ้าน รอบบ้านมาให้เบิ่ง ว่าพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดอีหยังแหน่ตอนนี้ บ้านเฮามื้อนี้ฮ้อน อากาศฮ้อนจ้ะ อากาศฮ้อน เบีย Say hello.
Hello. <laughs> Not much room here, huh?
Not much room though, you fall down swimming pool.
Yeah. For swimming.
Yeah, for swimming pool.
No problem.
คนขยันหาแต่แนวเฮ็ดกอกๆ นี่นะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาคือกัน อยู่ซื่อๆ บ่เป็น หาเฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ หาแต่แนวเฮ็ด Hot ไหมบี
ฮะ
Hot ไหม
Nej, nej. Nej, it's 28 degrees.
28 degree.
Yeah.
ไอ้เฮาว่าฮ้อน ลาวว่าลาวบ่ฮ้อน เออ
28 degrees.
ฝรั่งก็ได้เนาะ เฮาว่าเฮาฮ้อน เพิ่นว่าบ่ฮ้อน ตาย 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 ตาย
Not so bad at all.
เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาว่ายน้ำก็มาเด้อ คนทางนี้นี่บ่ใครอยากว่ายละ ขี้คร้าน พื้นที่ปลูกผักก็บ่หลายดอก ข้างๆ เอาต้นปาล์มออกแล้วก็มาปลูกสลับกันอย่างละหน่อย พอได้กินแบบว่าปลอดสารพิษแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง เอาเป็นว่าถ่ายมื้อนี้บ่มีหยัง ถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้านมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้ามีโอกาสจะเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งใหม่จ้า